สวัสดีครับอยู่แค่นี้แล้วนะครับ ก็มาส่งงานเจ้า D-Max นะครับ คันนี้ก็มาเสริมหล่อกับเราแล้วชุดกันชนหน้าหลังออปชั่นไปแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้ามาเสริมหล่อนะครับ เป็น roll bar ของออปชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อม rack roll bar ข้างบนเลยนะครับ นี่ roll bar พร้อม rack นะครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายการ เพราะตัวนี้เป็น V-Cross นะ ก็จะเป็น Max Liner นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือครอบใหม่หมดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นงานของออปชั่นนะครับ ตัวนี้เป็นของ Max Liner เนาะ นี่ครับติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ Isuzu V-Cross นะครับ กับชุด roll bar พร้อม rack นะครับของออปชั่น สี่คูณสี่ นะครับผม นี่เลยติดตั้งออกมารอๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับงานกันชนแต่งออฟโรดแบบนี้เนาะหรืองานสเกิร์ตรอบคันนะครับหรือว่าเป็นงานไฟหน้าเนาะงาน facelift แปลงโฉมต่างๆนะครับก็มาปรึกษาเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับถ้าไม่สะดวกติดต่อทางแลเฟซบุ๊กติดต่อเลยนะครับสวัสดีครับ